ประเทศไทยเราเนี่ยเป็น หนึ่งในสิบของโลกนะครับของประเทศต่างๆในโลกที่มีศักยภาพในเรื่องเกษตร นะครับ แต่เสียดายที่ประเทศเรานั้นเนี่ย ยังให้ความสำคัญในเรื่องของเกษตรเนี่ยน้อยไป แต่มารัฐบาลนี้โดย คณะท่านรัฐมนตรีพลเอกฉัตรชัยสาริกัลยะเนี่ย ท่านมีความมุ่งมั่นและก็ให้ความสำคัญ เรื่องการเกษตรเนี่ยอย่างจริงจัง นะครับโดยหวังว่าการให้ความสำคัญเนี่ยจะเป็นรูปธรรม นะครับ วันนี้เนี่ยพวกเรามาร่วมใน การอบรมนะครับในศูนย์ถ่ายทอดความรู้และเทคโนโลยี เพื่อการผลิตทางการเกษตรเนี่ยนะครับ ผมก็หวังว่าพวกเราจะใช้เวลา ในช่วงที่มาเข้าในศูนย์นี้เนี่ย นะครับให้ได้ความรู้ ให้ได้ความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องการเกษตร นะครับ ที่จะสามารถนำไป ประกอบอาชีพนะครับหรือไปปรับปรุงการเกษตรที่ท่านทำอยู่เนี่ยให้ได้ผลผลิตดีขึ้น ให้ได้ผลตอบแทนมากขึ้น เพื่อชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นของครอบครัวทุกท่าน
ท่าน วิทยาผิวผ่องท่านผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงเกษตรและสหกรณ์และคณะที่เคารพครับกระผมพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการโดยเฉพาะ สังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ครับพร้อมทั้ง เพื่อนข้าราชการในระดับอำเภอนำโดยท่านนายอำเภอ ธวัชชัยรอดงามนะครับพร้อมกับผู้บริหารท้องถิ่นกำนันผู้ใหญ่บ้าน และพี่น้อง ชาวตำบลกึ่งชาตินะครับหรืออำเภอหนองสองห้องที่มาต้อนรับ ท่านผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำ กระทรวงเกษตรและสหกรณ์วันนี้ครับ ก่อนอื่นก็ผมก็คงต้องขอ ชื่นชมนะครับใน โอกาสที่ท่านผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้กรุณามาเยี่ยมจังหวัดขอนแก่นถึงสองครั้งนะครับสัปดาห์ที่แล้วท่านก็ได้มาทำพิธีเปิดตลาดอตกนะครับวันนี้ก็ มาเปิดเป็นประธานการจัดงานวันถ่ายทอดเทคโนโลยี Field Day Field Day นะครับแล้วก็บริการการเกษตรครับของอำเภอหนองสองห้อง ในวันนี้นะครับซึ่งผมกราบเรียนว่า ตามนโยบายของรัฐบาลและของคสช.นะครับที่จะให้ บริการทางด้านการเกษตรกับพี่น้องเกษตรกรนะครับซึ่งทางจังหวัดขอนแก่นเองก็สนองนโยบายแล้วก็จะเสร็จสิ้นภายในวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายนนี้ครับนะครับ
ที่มีผลอยู่นี่ ฉะนั้นพื้นที่มันจะออกไปว่า
มีศาลา แถวนี้มันจะเป็นเต็นท์ เต็นท์ได้เต็นท์มันก็จะออกไป ได้ไปเยอะเลย ตอนนี้คน ตามเต็นท์พอดี
คนหลายมาไหนก่อนนาย จะมารวมพร้อม
คนบ่หลายคนเดียวแค่ ตามที่เขาคุยกันแค่สี่ร้อยเนาะ
แสงมันลงได้แต่ถ้าปิดหลังคาปั๊บมันมืดเลย ออกออกมาก็ประมาณประมาณนี้ เป็นไปนี่ แล้วนี่เต้นยาวเลย แล้วก็เต้นเต้นนี่ให้ให้มาฮอดพี่เด้อ ครับผม ให้มาฮอดนี่เลย สี่เมตรก็พอดี
กระผมในนามของคณะจัดงานวันถ่ายทอดเทคโนโลยี และการบริการการเกษตร เพื่อเริ่มต้นฤดูการผลิตใหม่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ต้องขอกราบขอบพระคุณท่านวิทยาผิวผ่อง ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ที่ได้กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในการพิธีเปิดงานในวันนี้ การดำเนินงานในวันนี้เป็นดำเนินงานจัดงานวันถ่ายทอดเทคโนโลยีและการบริการการเกษตรเพื่อเริ่มต้นฤดูการผลิตใหม่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ซึ่งจัดขึ้นที่ศูนย์เรียนรู้เพิ่มประสิทธิภาพสินค้าเกษตร เกษตรอำเภอหนองสองห้องจังหวัดขอนแก่นตามนโยบายของรัฐบาลเพื่อถ่ายทอดความรู้และให้บริการแก่เกษตรกร ให้เกิดให้ชุมชนได้รับความรู้เข้าถึงปัจจัยการผลิตลดความเสี่ยงในการบริหารจัดการและให้เกิดความเข้มแข็ง การจัดงานวันถ่ายทอดเทคโนโลยีและการบริการการเกษตรของศูนย์เรียนรู้เพิ่มประสิทธิภาพสินค้าเกษตร อำเภอหนองสองห้องจังหวัดขอนแก่นมีเป้าหมายเพื่อนำเสนอวิธีปฏิบัติของเกษตรกรต้นแบบในการลดต้นทุนการผลิตและนำเสนอแนวทางการลดความเสี่ยงจากการปลูกพืชเชิงเดี่ยวด้านการเพิ่มกิจกรรมประมงปศุสัตว์ รวมทั้งการอนุรักษ์ดินและน้ำโดยการใช้หญ้าแฝกเพื่อให้เกิดความชุ่มชื้นในดิน โดยจัดให้มีการสถานีการถ่ายทอดจำนวนห้าสถานี บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วให้ขออนุญาตกราบเรียนเชิญท่านผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้กรุณากล่าวเปิดงานวันถ่ายทอดเทคโนโลยีและการบริการการเกษตรเพื่อเริ่มต้นฤดูการผลิตใหม่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า และเยี่ยมชมกิจกรรมการถ่ายทอดความรู้ตามลำดับขอกราบเรียนเชิญครับผม
โอเคค่ะ นี่แหละเพิ่นเว้าถ้าว่าเฮาสิหยอดให้ใส่แค่สิบห้าฮอดยี่สิบพอบ่ต้องหว่านนาหลายคำหว่านนาหลายแม่นบ่ค่ะ เขามันแออัดหายใจบ่ได้เป็นโรคจ่อยเด้อค่ะ จากแมงลงจากอีหยังลงนะคะ นั่นละนะคะ ลดอันที่สองบัดนี้ฟ้าวฟ้าวมันสิบ่ทัน ลดการใช้ปุ๋ยเคมี ปุ๋ยเคมีก็คือยูเรียแม่นบ่สิบหกสิบหกสิบหกสิบห้าสิบห้าสิบห้า ลดอันที่สามคือลดการใช้สารเคมี สารเคมีกับปุ๋ยเคมีคนละอันเด้อค่ะ สารเคมีก็คือพวกยากำจัดหญ้ายากำจัดแมลง เนาะ บ่ค่อยใส่แม่นบ่ค่ะดีแล้วค่ะดีแล้ว ยาขานี่บ่แม่นขาแต่หญ้าค่ะแต่แมงในขาคนพร้อมแม่นบ่ค่ะ ผ่านไปแล้วเนาะสามต้องทำสามต้องลดข้อเข้าใจลด
มาจากตำบลไหนกันเนาะ บ้านศรีสมบูรณ์เมื่อกี้บ้านชาติบ้านนี้บ้านศรีสมบูรณ์ บ้านเกษตร บ้านนี้แม่นบ่คะบ่ไกลบ่ไกลกันเนาะก็สั่นว่าบ่หลายที่ทางนี้ บ่ผ่านเขาเว้าเรื่องหยังแน่ ลืมหมดแล้ว แบบนี้บ่คะ จำได้บ่ อ่าทบทวนเนาะ ซองสีเขียวนี่ซองเฮ็ดหยังคะ อ่า ซองเขียวๆมันเป็นซองยาเนาะค่ะที่อ่าสารเร่งนะคะ สารเร่งพอดอสองซองสีแดงสารเร่งพอดอหนึ่งครั้งที่แรกหนูเบ้าเนาะได้เอาไปใส่บ่ใครหยิบไป อ่า อันนี้ ทบทวนซื่อๆเดี๋ยวค่อยเว้ากันอีกเทื่อนึงเนาะค่ะ
งอกเร็วรากยาว พอไปหว่านกล้าแล้วบางคนบอกเอ๊ะมันจะถอนยากหรือเปล่าถ้ารากยาว ใช่ไหม มีเทคนิคครับ ก่อนที่จะถอนกล้าประมาณ เจ็ดถึงสิบ วัน เอาเชื้อราไตรโคเดอร์มาเนี่ย หนึ่งถุงต่อน้ำห้าสิบลิตร งงไหมเนี่ย ไม่งง พูดง่ายๆก็ได้ เมื่อกี้ตอนแช่เมล็ดพันธุ์หนึ่งกิโลน้ำร้อยลิตร แต่ตอนนี้จะให้หนึ่งกิโลน้ำสองร้อยลิตรครับ ผสมจางลงหน่อย เอาไปฉีดแปลงกล้าก่อนที่เราจะถอนกล้าประมาณ เจ็ดถึงสิบ วัน เวลาท่านเอาไปปักดำปั๊บมันก็จะโตเร็วเกิดเร็วตั้งตัวได้เร็ว อันนี้ระยะกล้านะ หลังจากนั้นถ้าท่านหว่าน ก็เอาหว่านปกติไม่ต้องไปถอนมันอีกนะ ให้ถอนเฉพาะแปลงกล้า หลังจากที่ท่านไปปักดำ นะหรือหว่านน้ำตมก็แล้วแต่พอกล้าได้พอต้นข้าวได้ประมาณสิบห้าวันถึงยี่สิบวันเนี่ยท่านเอาเอาไตรโคเดอร์มาเนี่ย ปล่อยกับ ปล่อยกับน้ำในนาอีก นะปล่อยกับน้ำในนาถ้าอัตราที่เหมาะสมประมาณสองกิโลต่อไร่ ใครจะใส่น้อยกว่านั้นก็ได้อาจจะได้ผลดีไม่เท่าสองกิโลแต่ใครจะใส่มากกว่านั้นเนี่ยไม่ได้ครับแต่อาจจะเปลืองครับ ยังหมดเวลาแล้วเหรอ
เอ่อที่เราส่งเสริมอยู่นี่จะเป็นพันธุ์สงขลาสามเนาะค่ะใบมันสิใบมันสิบ่ค่อยคม ค่ะใบใบมันจะอ่อนเอ่อวิธีการปลูกอ่าคือปลูกอันนี้เป็นการปลูก มันมีหลายแบบเนาะค่ะเนาะแต่หลักๆที่ประโยชน์ของมันคือเรื่องการอนุรักษ์ดินและน้ำ การป้องกันการพังทลายของดินจั่งซี้เนาะค่ะขอบบ่อขอบสระน้ำที่เราขุดสระแล้วใหม่ใหม่เนาะค่ะถ้าบ่อยากให้บ่อน้ำมันสไลด์หรือบ่อยากให้มันพังก็เอาหญ้าแฝกไปปลูก ตัวนี้มันสิช่วยได้นะคะมีผู้ใดมีผู้ใดเอาไปใช้บ่ มีผู้ใดได้เอาแฝกไปปลูกในในใน ขอบบ่อเจ้าของบ่คะ อืม ปลูกเต็มบ่พ่อปลูกแน่นบ่ อ้าวมันบ่พังบ่ดิน ต้องปลูกต้องปลูกให้มันรอบ จ้าปลูกให้มันรอบ ค่ะแม่นไอ้กอที่มันใหญ่ๆก็ขุดออกครึ่งหนึ่งแล้วก็เอาไปปลูกให้มันรอบสระเด้อค่ะมันสิได้ช่วยเอ่อเฮ็ดให้
ปลาไซส์ใหญ่ขนาดใหญ่มาปล่อยค่ะ ปลาปลาใหญ่ไซส์ใหญ่มาปล่อยเพื่อที่จะโอกาสการรอดก็สูงขึ้นเพิ่มขึ้นนะคะนะ
มีบ่อยู่บ่เลี้ยงจักเที่ย
เอาเปลี่ยนไม้นะคะบัดเนี่ย
ปลาบ่ปลาธรรมชาติมันหลาย
มันหลายอ๋อไม่ไม่เป็นอย่างคุณแม่ค่ะเนี้ยมาใหม่
จ้า มันหลาย
เสริมอาหารตัวนี้เข้าไป ตะกอนได้ร้อยโลรอบนี้จะได้สองร้อยโลสามร้อยโลมันเนี่ยค่ะขายมีกำไรมีเงินได้เงินมากกว่าเดิมเลยค่ะเนาะค่ะ ค่ะอันนี้นะ เป็นไปได้ค่ะ ไล่ละ ค่ะอ่ะค่ะตัวนี้สูตรอาหารวันนี้ประมงนำสูตรอาหารแบบง่ายๆแบบพื้นบ้านเนาะค่ะเนาะเฮ็ดได้อยู่บ้านทำได้เฮ็ดได้นะคะเฮ็ดจังไดนะคะมีบ่ค่ะที่บ้าน ขันบะมี่ปลายข่าวมันแพง ไม่ต้องไปแย่งเอาไก่ข่าวแห้งอยู่บ้านนี่บ่ค่ะ กินเหลือแล้วเพราะแม่นให้คลุกน้ำข่าวให้ม้ากิน บัดนี้เปลี่ยนใหม่เด้มาเลี้ยงปลาเด้
ไก่ก็บ่มีไก่
อ่า นั่นแหละ
แหงค่ากระดงอยู่คันบ่ขายโลละบาท
เอาใหม่เด้บัดนี้ไปขายทำไมเราเอามาต้ม มาต้มให้ทำอาหารปลาดีกว่า คราวนี้คุณแม่เลี้ยงปลา เลี้ยงเอาละค่ะบัดนี้จะเลี้ยงเอาเงินเอาทอง ข้าวแห้งข้าวเก่าที่จะไปขายกิโลละบาทนะเอามาปรุงมาทำให้มันกินง่ายๆเนี่ย จุไฟใส่หม้อนึ่งเลยนะเอาข้าวแห้งลงไป ให้ใช้ความร้อนตอนนั้นก็เพียงพอ ปรุงหม้อเขาเอาข้าวแห้งที่เก็บไว้นะคะ ต้มลงไปเลยได้เป็นแบบนี้
ที่เฮ็ดนะครับนะ ข้างนี้เอาเนาะอ่ะ แหงนจะน้อยนะครับไอ้ทำจมูกข้างหนึงก่อนกดจมูกด้านหนึงแล้วก็บีบลงไปเลยครับหนึ่งหยด อ่าแล้วก็ปล่อยตรงจมูกครับ แล้วก็นี่เสือมันสูดเข้าไปแล้วแล้วก็อีกข้างนึงนะครับนะ หยดลงไปครับ อ่า อันนี้คือเสร็จไปแล้วหนึ่งตัวนะครับนะ หลังจากนั้นก็เฮ็ดไปคือเก่าเขามีไก่เท่าใด สองร้อยตัวเฮ็ดจังซี่ แต่ว่าบางที่เนี่ยการเฮ็ดวัคซีนเขาต้องจับไก่ไว้รวมๆในเด้อครับเด้อบ่แม่นว่าสิ พอผสมแล้วนะครับต้องเฮ็ดภายในประมาณสักสองชั่วโมงต้องเฮ็ดให้เสร็จนะครับนะคันเหลือถ้าวัคซีนเหลือห้ามเก็บไว้ ทำลายทิ้งโดยการฝังขุดหลุมฝังนะครับเนาะเพราะพวกนี้มันใส่ได้ครั้งเดียว หลังจากที่เขาผสมแล้วนะครับนะ ใส่ใส่ตู้เย็นไอ้ไม่ไม่ถ้าหมายถึงถ้าผสมทำแล้ว
สามทำ สามลบทำอะไรบ้างหนึ่ง โอ้ยกูเรื่องอะไรเสียกูจำไม่ได้นะ ทำอะไร
ทำอย่างคะ
ทำอะไรบ้างทำสามอย่างนั้นอ่ะ
ช่องที่สองทำไร่ ช่องที่สามเลี้ยงสัตว์ช่องที่สี่ประมง หรือช่องที่ห้าอื่นๆ อาจจะเป็นอาอาชีพรับจ้างนะคะถ้าเฮ็ดทั้งสี่ช่องกับติ๊กสี่ช่องไปเลยยังค่ะ
เขียนแล้วแล้วเอาขอทิ้งเลย
อ่าขอหนึ่งนะคะหนูเริ่มขอหนึ่งเลยถ้าผู้ใดเขียนยังพันได้เสร็จ